สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 26 มิถุนายนค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF และ GFS แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุม แนวจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี จันทบุรี และตราดค่ะ ฝนในวันนี้นะคะ ก็คล้ายกับเมื่อวานค่ะ มีฝนประมาณ 60-80% ตกได้ตั้งแต่บ่ายค่ำดึก ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน และประเทศไทย ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนองค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ ในวันนี้และวันที่ 27 มิถุนายน ฝนก็ยังชุกนะคะ มีฝนประมาณ 60-80% ทุกภาคค่ะ และในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ฝนลดลง 3 วันค่ะ เหลือ 40-60% และฝนก็จะกลับมาอีกครั้งนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ฝนเพิ่มขึ้นเป็น 40-70% อีกครั้งค่ะ ดังนั้นในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน และวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในทุกภาคค่ะ ส่วนทะเลมีคลื่นลมแรงค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย